สวัสดีครับผมเมนูวันนี้ ต้มตีนวัวใส่ใบชะมวง เมื่อเช้าเพิ่งไปเดินตลาดมา เนี่ยครับ ได้ตีนวัวมาสองสามตีน เนี่ยผ่ามาเรียบร้อยแล้วครับ ที่เห็นดำๆนี่ก็คือ ผ่าแล้วก็เผามาเรียบร้อย ต้องเผาก่อนนะครับ ตีนวัวไม่งั้นเผากินไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็ มาขูดนะครับ ขูดไอ้ที่ดำๆเนี่ยขูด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  ใช้เวลานิดนึงขูดให้มันออกให้หมด นะขูดให้จนขาว ว่างั้นขูดให้ขาวเลยเห็นไหมดำๆเนี่ยขูดให้หมดให้ขาว อ่าอันนี้ขูดสละขาว ผมก็จะเตรียมเครื่องมีตะไคร้ หอมแดงนะครับข่าใบมะใบมะกรูดนะครับ อ่าแล้วก็ไปต้มน้ำรอไว้พอน้ำเดือด ก็เอาเครื่องเนี่ยใส่ลงไป ผมใส่ไว้ก่อนแล้วพอเดือดแล้วผมใส่ก่อนตอนนี้เดือดเรียบร้อย ใส่เลยใส่ตีนวัวลงไปต้มนะครับ ต้มไปยาวๆเลยครับ ต้มไปประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง นะครับใช้ไม้ฟืนต้มมาดูนี่ต้มผ่านไปประมาณสามชั่วโมงตอนนี้โอ้โห นะครับพี่น้องเอ้ย ก็น่ากิน เนี่ยเดี๋ยวต้องแต่ต้องต้มต่อ มาผ่านไปประมาณ หลายชั่วโมง หกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยผมจำไม่ได้นี่นิ่มเลยครับ นิ่มมาก ตีนวัวดู นะครับ ดูนิ่มสุด นิ่มนิ่มอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็มีแต่เกลือนะครับ เติมเกลือลงไปแล้วก็เติมผู้ใหญ่ชูลงไป นะครับ มาจากนั้นก็ตักใส่จานดูพี่น้องนะ เนื้อเป็นตอน ใหญ่ๆโอ้เป็นนึ่งได้ทั้งกับแกล้มกับข้าวนะครับ ทำง่ายครับต้มตีนวัว ไปตลาดเจอก็ซื้อมาลองดูนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเปิดพิสดารครับมาแล้วเมนูต้มตีนวัวใส่ใบชะมวง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ครับผม